สวัสดีครับ มื้อนี้ ซุ่มสอแสงงามพระมหาจับปูทะเลพี่น้อง ปูดาวแน่ปูม้าแน่ บรรยากาศน้ำลงสามทุ่ม ไปพี่น้องหาเบิ่งปูนำกัน ร้านจีใดบ่ หาอยู่หากิน อยู่ใกล้ทะเลอยู่ประมาณนี้ ได้ เซียนครับมากับเซียนมือนี่สิมันบ่ แต่ว่าป่าน้อยหลายหลายปลากระบอก แต่โคบๆอยู่แหมาวาน แหวานปลากระบอก บรรยากาศ น้ำลงสองเทียมือนี่ ลง ลงแปดโมงกับลง สี่ทุ่ม
ตำมันแต่ว่าก็ตกน้ำ
เอาซ้ำนี่แหละครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์